สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ หมอกระดูกเชื่อว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันมีโอกาสพักยาวไปจนถึงปีหน้า หลังได้รับบาดเจ็บไหล่หลุดจากเกมทีมชาตินัดล่าสุด หลัดงอจากเป็นที่รู้กันดีว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายพลังม้าจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้รับบาดเจ็บหนัก จากเกมทีมชาตินัดล่าสุดที่ทีมชาติสกอตแลนด์นั้นพ่ายให้กับทีมชาติสเปนไป ศูนย์ถึงสอง โดยแอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บ จากการเข้าปะทะกับอูไนไซมอนผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนจนทั้งคู่ล้มลงไปแต่ในขณะที่อูไนไซมอนล้มลงไปนั้นน้ำหนักตัวของเขานั้นได้ทับลงบนไหล่ขวาของแอนดี้โรเบิร์ตสันแบบพอดิบพัก อดีจนทำให้หัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นหลุดลงไปและต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามในทันที โดยหลังจบเกมทางด้านของซัฟคลาร์กผู้จัดการทีมสกอตแลนด์ก็ได้ออกมากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าผมได้ทำการตัดสินใจทันทีที่จะถอดเขาออกเกมการแข่งขันและส่งตัวเขากับสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีเพื่อให้ทีมพจน์ที่นั้นประเมินอาการบาดเจ็บมันเป็นอุบัติเหตุที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นและผมหวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมาก และกลับมาช่วยเหลือทีมชาติได้อีกครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยล่าสุดทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าอาการบาดเจ็บของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นบางคนอาจจะมองว่าไม่ร้ายแรงเพราะการบาดเจ็บไหล่หลุดนั้นมักจะหายได้เองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ถ้าหากมีการดัดหัวไหล่ให้ลงร่องตามสรีระที่ถูกต้องแต่ถึงอย่างนั้นก็เคยมีรายงานว่านักเตะบางคนที่ไหล่หลุดนั้นเคยต้องพักยาว สามถึงสี่ เดือนมาแล้ว ก็เคยมีให้เห็นเช่นเดียวกันแน่นอนว่าปัจจัยสำคัญในเรื่องนี้คืออะความมั่นคงของไหล่ที่ทีมแพทย์จำเป็นจะต้องสแกนให้ละเอียดเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าหัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสัน นั้นจะหลุดออกมาในลักษณะไหนกันแน่และตามปกติแล้วผู้ป่วยหัวไหล่หลุดนั้นมัก จะใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนแต่ถ้าหากว่าหัวไหล่ขององค์แอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บบอที่รุนแรงจนต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้ว หลักก็เขาจะต้องพักยาวไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เดือนเลยทีเดียวหรือก็คือให้บอกลาการลงสนามในปีนี้ไปได้เลยดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรอผลสแกนของแอนดี้โรเบิร์ตสันอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งน่าจะได้รับรายงานในเรื่องนี้ในวันศุกร์นี้ตามเวลาประเทศอังกฤษโดยถ้าหากว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บ ไม่ร้ายแรงแล้ว และก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนกว่าจะหายขาดดังนั้นเขาจะพลาดเกมการแข่งขันไปไม่ต่ำกว่าเจ็ดนัดเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าสถานการณ์เลวร้ายแล้ว และก็เขาอาจจะไม่ได้กลับมาลงสนามทุกนัดในปีนี้อีกต่อไปแล้วหรือคิดเล่นๆก็คือไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดนัดเป็นอย่างน้อยแน่นอนว่าในตอนนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นคงเตรียมที่จะมอบตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงให้กับคอสตาซิมิคาร์ดอย่างแน่นอนโดยฤดูกาลนี้ซิมิคาร์ดลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วสี่นัดและเป็นต่อ หัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานเจ็ดนัดจากจำนวนแมตช์การแข่งขันทั้งหมด และไม่แน่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้อาจจะทำให้คอสตาสซิมิคาสกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งก็มีความเป็นไปได้ที่สูงเลยนะครับ หมอกระดูกเชื่อว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันมีโอกาสพักยาวไปจนถึงปีหน้า หลังได้รับบาดเจ็บไหล่หลุดจากเกมทีมชาตินัดล่าสุด หลัดงอจากเป็นที่รู้กันดีว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายพลังม้าจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้รับบาดเจ็บหนัก จากเกมทีมชาตินัดล่าสุดที่ทีมชาติสกอตแลนด์นั้นพ่ายให้กับทีมชาติสเปนไป ศูนย์ถึงสอง โดยแอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บ จากการเข้าปะทะกับอูไนไซมอนผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนจนทั้งคู่ล้มลงไปแต่ในขณะที่อูไนไซมอนล้มลงไปนั้นน้ำหนักตัวของเขานั้นได้ทับลงบนไหล่ขวาของแอนดี้โรเบิร์ตสันแบบพอดิบพัก อดีจนทำให้หัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นหลุดลงไปและต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามในทันที โดยหลังจบเกมทางด้านของซัฟคลาร์กผู้จัดการทีมสกอตแลนด์ก็ได้ออกมากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าผมได้ทำการตัดสินใจทันทีที่จะถอดเขาออกเกมการแข่งขันและส่งตัวเขากับสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีเพื่อให้ทีมพจน์ที่นั้นประเมินอาการบาดเจ็บมันเป็นอุบัติเหตุที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นและผมหวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมาก และกลับมาช่วยเหลือทีมชาติได้อีกครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยล่าสุดทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าอาการบาดเจ็บของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นบางคนอาจจะมองว่าไม่ร้ายแรงเพราะการบาดเจ็บไหล่หลุดนั้นมักจะหายได้เองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ถ้าหากมีการดัดหัวไหล่ให้ลงร่องตามสรีระที่ถูกต้องแต่ถึงอย่างนั้นก็เคยมีรายงานว่านักเตะบางคนที่ไหล่หลุดนั้นเคยต้องพักยาว สามถึงสี่ เดือนมาแล้ว ก็เคยมีให้เห็นเช่นเดียวกันแน่นอนว่าปัจจัยสำคัญในเรื่องนี้คืออะความมั่นคงของไหล่ที่ทีมแพทย์จำเป็นจะต้องสแกนให้ละเอียดเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าหัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสัน นั้นจะหลุดออกมาในลักษณะไหนกันแน่และตามปกติแล้วผู้ป่วยหัวไหล่หลุดนั้นมัก จะใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนแต่ถ้าหากว่าหัวไหล่ขององค์แอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บบอที่รุนแรงจนต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้ว หลักก็เขาจะต้องพักยาวไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เดือนเลยทีเดียวหรือก็คือให้บอกลาการลงสนามในปีนี้ไปได้เลยดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรอผลสแกนของแอนดี้โรเบิร์ตสันอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งน่าจะได้รับรายงานในเรื่องนี้ในวันศุกร์นี้ตามเวลาประเทศอังกฤษโดยถ้าหากว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บ ไม่ร้ายแรงแล้ว และก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนกว่าจะหายขาดดังนั้นเขาจะพลาดเกมการแข่งขันไปไม่ต่ำกว่าเจ็ดนัดเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าสถานการณ์เลวร้ายแล้ว และก็เขาอาจจะไม่ได้กลับมาลงสนามทุกนัดในปีนี้อีกต่อไปแล้วหรือคิดเล่นๆก็คือไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดนัดเป็นอย่างน้อยแน่นอนว่าในตอนนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นคงเตรียมที่จะมอบตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงให้กับคอสตาซิมิคาร์ดอย่างแน่นอนโดยฤดูกาลนี้ซิมิคาร์ดลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วสี่นัดและเป็นต่อ หัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานเจ็ดนัดจากจำนวนแมตช์การแข่งขันทั้งหมด และไม่แน่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้อาจจะทำให้คอสตาซิมิคาร์กลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งก็มีความเป็นไปได้ที่สูงเลยนะครับ หมอกระดูกเชื่อว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันมีโอกาสพักยาวไปจนถึงปีหน้า หลังได้รับบาดเจ็บไหล่หลุดจากเกมทีมชาตินัดล่าสุด หลัดงอจากเป็นที่รู้กันดีว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายพลังม้าจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้รับบาดเจ็บหนัก จากเกมทีมชาตินัดล่าสุดที่ทีมชาติสกอตแลนด์นั้นพ่ายให้กับทีมชาติสเปนไป ศูนย์ถึงสอง โดยแอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บ จากการเข้าปะทะกับอูไนไซมอนผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนจนทั้งคู่ล้มลงไปแต่ในขณะที่อูไนไซมอนล้มลงไปนั้นน้ำหนักตัวของเขานั้นได้ทับลงบนไหล่ขวาของแอนดี้โรเบิร์ตสันแบบพอดิบพัก อดีจนทำให้หัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นหลุดลงไปและต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามในทันที โดยหลังจบเกมทางด้านของซัฟคลาร์กผู้จัดการทีมสกอตแลนด์ก็ได้ออกมากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าผมได้ทำการตัดสินใจทันทีที่จะถอดเขาออกเกมการแข่งขันและส่งตัวเขากับสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีเพื่อให้ทีมพจน์ที่นั้นประเมินอาการบาดเจ็บมันเป็นอุบัติเหตุที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นและผมหวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมาก และกลับมาช่วยเหลือทีมชาติได้อีกครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยล่าสุดทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าอาการบาดเจ็บของแอนดี้โรเบิร์ตสันนั้นบางคนอาจจะมองว่าไม่ร้ายแรงเพราะการบาดเจ็บไหล่หลุดนั้นมักจะหายได้เองภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ถ้าหากมีการดัดหัวไหล่ให้ลงร่องตามสรีระที่ถูกต้องแต่ถึงอย่างนั้นก็เคยมีรายงานว่านักเตะบางคนที่ไหล่หลุดนั้นเคยต้องพักยาว สามถึงสี่ เดือนมาแล้ว ก็เคยมีให้เห็นเช่นเดียวกันแน่นอนว่าปัจจัยสำคัญในเรื่องนี้คืออะความมั่นคงของไหล่ที่ทีมแพทย์จำเป็นจะต้องสแกนให้ละเอียดเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าหัวไหล่ของแอนดี้โรเบิร์ตสัน นั้นจะหลุดออกมาในลักษณะไหนกันแน่และตามปกติแล้วผู้ป่วยหัวไหล่หลุดนั้นมัก จะใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนแต่ถ้าหากว่าหัวไหล่ขององค์แอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บบอที่รุนแรงจนต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้ว หลักก็เขาจะต้องพักยาวไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เดือนเลยทีเดียวหรือก็คือให้บอกลาการลงสนามในปีนี้ไปได้เลยดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรอผลสแกนของแอนดี้โรเบิร์ตสันอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งน่าจะได้รับรายงานในเรื่องนี้ในวันศุกร์นี้ตามเวลาประเทศอังกฤษโดยถ้าหากว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บ ไม่ร้ายแรงแล้ว และก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนกว่าจะหายขาดดังนั้นเขาจะพลาดเกมการแข่งขันไปไม่ต่ำกว่าเจ็ดนัดเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าสถานการณ์เลวร้ายแล้ว หลักก็เขาอาจจะไม่ได้กลับมาลงสนามทุกนัดในปีนี้อีกต่อไปแล้วหรือคิดเล่นๆก็คือไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดนัดเป็นอย่างน้อยแน่นอนว่าในตอนนี้ทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปนั้นคงเตรียมที่จะมอบตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงให้กับคอสตาซิมิคาร์ดอย่างแน่นอนโดยฤดูกาลนี้ซิมิคาร์ดลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วสี่นัดและเป็นต่อ หัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานเจ็ดนัดจากจำนวนแมตช์การแข่งขันทั้งหมด และไม่แน่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้อาจจะทำให้คอสตาสซิมิคาสกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งก็มีความเป็นไปได้ที่สูงเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ